แนะนำเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแบบสรุปการจอดรถ การซื้อตั๋วเข้าชม การเช่ารถไฟฟ้ารถกอล์ฟขับเที่ยว หรือจะขับรถยนต์ส่วนตัวเข้าชม โซนไหนไปได้บ้าง สรุปรวมมาให้ฉบับเที่ยวจริง อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า กับ Khao Kheow Open Zoo
เข้ามาแล้วนะครับ รถ เอ่อ รถยนต์ แปดสิบ บาท ผู้ใหญ่ชายหญิงคนละ สองร้อย เป็น สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะฮะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว โซนหนึ่ง โซนสองนะฮะ นี่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีรอบการแสดงด้วยนะครับ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่มาก มีพื้นที่ทั้งสิ้นประมาณ ห้าพัน ไร่ ซึ่งมีสัตว์มากถึง สามร้อย ชนิด ทั้งสัตว์ในไทยและสัตว์จากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้าง กระทิง วัวแดง ฮิปโปโปเตมัส ชะนี ค่าง ลิงลม ม้าลาย ยีราฟ นกกระจอกเทศไฮยีน่า เสือ สิงโต กวางดาว ละมั่ง แพะภูเขา เลียงผา หมี นกยูง นกกระเรียน นกเงือก และอื่นๆอีกมากมายนะครับ การซื้อตั๋วเข้าเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว แนะนำให้เช็คโปรโมชั่นมาล่วงหน้าสักหน่อยก็ดีนะครับ มีโปรมากมาย ใช้ง่ายด้วย อาทิเช่น เอา เอ ไอ เอส Point นะครับ สิบ คะแนน แลกรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บัตรเข้าชม เป็นต้นนะครับ จะได้ไม่ต้องจ่ายเต็มราคาแบบผม คนที่ไม่ทำการบ้านมาเศร้าใจมากครับ การจอดรถมีโซนด้านนอกสวนสัตว์ให้จอดรถด้วยนะครับ แต่ผมแนะนำให้ขับรถเข้าไปนะครับ เลยที่จอดรถโซนแรกไปหน่อย บริเวณประตูทางเข้านะครับ จะหาที่จอดรถง่ายกว่าโซนแรก เพราะโซนแรกนี้ที่จอดรถเต็มไวมากครับ จอดรถบริเวณใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่นก็จะสะดวกดีนะครับ การเที่ยวมีสองโซนหลักคือโซนสีเขียวนะครับ โซนหนึ่ง และโซนสอง โซนสีชมพู รถยนต์ส่วนตัวขับเที่ยวได้เฉพาะโซนสีชมพูเท่านั้น โซนหนึ่งสีเขียวก็จะมีเกาะชะนี พาเลทเพนกวิน โซนสัตว์เลื้อยคลานนะครับ hippo โซนสัตว์แอฟริกา เกาะลีเมอร์ กลุ่มหมีนะครับ กรงนกขนาดใหญ่ มีช้างเล่นน้ำนะครับ ใครฟิตนะครับ จะเดินเที่ยวโซนนี้ก็ได้นะครับ โซนนี้นะครับ มีรถรางนำเที่ยว รอบรถก็จะมาทุก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ หรือจะเช่ารถไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ รถสามล้อขับเที่ยว แต่รถสามล้อเล็กนะครับ จะไม่สามารถขับไปเที่ยวโซนสีชมพูได้นะครับ จะขับเที่ยวได้เฉพาะโซนสีเขียวเท่านั้น น้องหมูเด้งก็อยู่โซนนี้เช่นกันครับ ถัดจากเพนกวินไปหน่อยก็จะเจอหมูเด้ง ส่วนรถกอล์ฟไฟฟ้าไปได้ทั้งสองโซนครับ โซนสองสีชมพูจะมีในส่วนของมหัศจรรย์สัตว์โลกออสเตรเลียนะครับ วิลเลจ พาเลทนกกาบบัว วัวแดง กระทิง กวางเอเชีย สมเสร็จ กลุ่มลิงใหญ่ หุบเสือป่า ต้องใช้รถกอล์ฟหรือรถยนต์ส่วนตัวขับเที่ยวเท่านั้นนะครับ ระยะทางค่อนข้างไกลและชัน ใครอยากเที่ยวทั้งสองโซนแบบไม่เหนื่อย แนะนำให้ขับรถกอล์ฟเลยครับรถกอล์ฟมีสองแบบสองราคา รถกอล์ฟแบบสี่ที่นั่งราคา ห้าร้อย บาท รถกอล์ฟหกที่นั่งราคา เจ็ดร้อย บาท ขับเที่ยวได้ สอง ชั่วโมง เกินระยะเวลาที่กำหนดก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ สำหรับคนไทยใช้แค่ใบขับขี่รถยนต์ ต่างชาติใช้ใบขับขี่และพาสปอร์ตในการเช่า และต้องอายุเกิน สิบแปด ปีด้วยนะครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติม คือให้ดูตารางรอบการแสดงมาก่อน จะได้วางแผนว่าต้องดูโชว์เวลาเท่าใดบ้างนะครับ จะได้ไม่หลุดรอบการแสดง วางแผนการเที่ยวสวนสัตว์ได้ง่ายขึ้น รถกอล์ฟคิวยาว ยิ่งมาเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์แนะนำให้ไปรับบัตรคิวรถไฟฟ้ารถกอล์ฟล่วงหน้า แล้วเดินเที่ยวหรือดูโชว์บริเวณจุดรับรถนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานั่งรอคิว ข้างในสวนสัตว์มีร้านค้าขายของตามจุดต่างๆ และมีร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้จุดจอดรถบริเวณทางเข้าสวนสัตว์ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีของกินหรือเครื่องดื่มให้บริการนะครับ
เดินมาเที่ยวกันนะ เราอยู่ที่โซนช้างนะ เข้ามาแล้ว ช้างเข้าช้างว่ายน้ำนะฮะ เรามารอบบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะ โชว์ช้างว่ายน้ำ อ๋อ ช้างว่ายน้ำ งงไหม เฮ้ยงงงงช้างว่ายน้ำดูดิงง เคยเห็นไหมอาร์ตี้เคยเห็นป่ะเออ เฮ้ย โอ้ว่ายไปแล้ว เอาละฮะช้างว่ายน้ำแล้ว เดินออกมาแล้วนะฮะ ออกมาก็จะเป็นช้างนี่ซื้ออาหารให้ช้างได้นะครับสามสิบบาท เป็นไงบ้าง ได้ดูช้างว่ายน้ำ
ไม่เคยเห็นช้างว่ายน้ำ
<laughs> มีรถนำเที่ยวแบบต่างๆนะ เด็กชอบเลยแบบนี้ มีให้เช่านะฮะ รถไฟฟ้า มีรถสามล้อด้วยนะฮะ นี่เราอยู่กันที่จุดจำหน่ายรถเช่ารถกอล์ฟนะ ขับเที่ยวกัน ตรงนี้ก็มีเซเว่นนะ ใครมาที่นี่นึกอะไรไม่ออก ตรงป้ายนะครับ แล้วก็เซเว่นเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดรถไฟฟ้านะครับ รถกอล์ฟไฟฟ้าไปได้ทุกโซนนะฮะ ถัดมานะจากเซเว่นนะ ตรงนี้เป็นเช่ารถแบบสามล้อนะครับ ไปได้เฉพาะโซนสีเขียว แต่ใครนำรถมาเองก็สามารถขับไปเที่ยวได้นะ โซนสีชมพู โซนสีเขียวก็เดินเอา หรือจะนั่งรถแบบนี้ก็ได้ฮะ มีจำหน่ายวิ่งตลอด ตาค่าสี่ชั่วสี่ที่นั่งสองชั่วโมงแรกห้าร้อยหกที่นั่ง อ่ารถเราสองสี่ห้า นี่ใช่ไหม ดี เอ็น อาร์
ใช่ครับ
อ่าดี
D เดินหน้า N เกียร์ว่าง
ดี
R ถอยหลังนะครับ
อ่า ครับ
จอดรถใส่เกียร์ N ปิดกุญแจดึงกุญแจออกมาด้วยนะครับ
ครับ
รถมีปัญหาโทรเบอร์ด้านหน้า
ลงไปด้านหน้า ครับผม let's go ดี แล้วก็ เอานี่นะครับ เดินแล้ว มาดูเพนกวินกันต่อนะฮะ
เดินมาครับขยับเดินขวามือมาครับ เป็นโรค introvert นะฮะ ความส่วนตัวสูงนะฮะ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่ บางทีนะครับ บางที่มันไม่ค่อยลงคือไม่อ่าบางตัวไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบไม่ชอบเข้าไปแย่งครับ บางทีก็แย่งกับเขาไม่ทัน เลือกอยู่ข้างบนดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยอ่าเดี๋ยวค่อยมากินทีหลังนั่นเองนะครับ
เพนกวินป้อนอาหารเพนกวินนะดู
ขยับเดินเข้ามาด้านในจ้ะขยับเดินเข้ามาครับ ใหญ่ตัวเล็กเหยียบขอบปูน จะได้ถึงด้านบนนะครับ จะได้การป้อนอาหารเพนกวินมีเฉพาะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ แห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเห็นเพนกวินตัวเป็นๆนั่นเองนะครับ ได้อย่างใกล้ชิดเลยเลยนั่นเองนะครับวันนั้นอาจจะสงสัยว่าเอ้ยนี่มันใช่ใช่เพนกวินจริง ๆ หรือเปล่านะครับทำไมไม่เหมือนในสารคดีทำไมตัวไม่ใหญ่เลยนะครับ เพนกวินทั่วโลกมีทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิดนะครับอ่าเพนกวินฮัมโบที่ทุกท่านเห็นอยู่เป็นเพนกวินที่มีขนาดกลางนะครับ ตัวจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกคือเพนกวินจักรพรรดิบ้านเราทำอ่าไม่ไหวนะครับ
โอ้ hippo กำลังกินอยู่ นี่นะฮะ เดินขึ้นลง มีลิงตลอดเลยนะนี่นะครับ เรามาดูหมูเด้งนี่นี่แต่หาหมูเด้งหมูเด้งโอ้ hippo ดูดิ hippo hippo ตัวใหญ่มาก
หมูเด้งเรียกว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับ ไปดูหมูเด้งกัน หมูเด้งนี่คือชื่อฮิปโปนะเจอหมูเด้งแล้ว
น้องหมูเด้งน่ารักมากเลยอ่ะ
ดูดิดูดิมันโตแล้วนะ
ใช่ดูด
หมูเด้งหมูเด้ง
ี น้องน่ารัก
นี่คุณแม่
แม่มะลิกับน้องหมูเด้ง
หมูเด้งนะฮะนี่คุณแม่หมูเด้งข้างบนหมูเด้ง
หาง
ดูหมูเด้งหมูเด้ง
เทียบกับตัวเมื่อกี้
อ่ะดูหมูเด้ง ดูดิหมูเด้งเออเดินมาแล้วดูหมูเด้ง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 นี่คุณแม่มะลินะฮะส่วนนี้เป็นน้องหมูเด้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 งเดินดิหมูเด้งหมูเด้งเด้อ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 หมูเด้งหมูเด้งเออเออหันตูด
หันตูดอยู่ตั้งนาน
เออดูดิหมูเด้งเออดูดูดูว้าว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 ผมโตแล้วนะครับดูสิว้าวว้าว
อะไรวะ
หมูเด้งหมูเด้งดูดูดู
ขึ้นไปบนนั้นทำไม
อืมมอมมอม
บนนั้นทำไมอ่ะ
น่าพุบซี่ใช่เอออุ๊บซี่
อะไรอ่ะ
เออตะกี้เจอเจอแรดนะใกล้ๆ
ก้อนจะจอดอะไรก็จอดเลยนะ
ฟลามิงโก้ออฟ
ไม่ชอบ
โอ้ไลออนโอ้ดูไฮยีน่าไฮยีน่า
เดินไปเดินไปเดินไป
ไหนลองเรียกใหม่สิ
ไหนเอ่ยอดีต
ไฮยีน่านะมันเหมือนจะกระโดดเลยเนี่ยนี่ให้อาหารดูดิดูหน้าดูหน้าอู้ปูอืมดูดิให้อาหารนะ
เดี๋ยวได้กิน
เรียกเรียก
ม้าถ้าเราถ้ามันลงมาเราทำไงบอกมาดิตาย
แต่สิงโตไม่น่ากลัวเท่า หน้าเหรอ หน้ามันหน้าตามันแบบ เออหน้าตาเธอร้ายอ่ะ
นี่เสือโคร่งฮะ นี่มีกวาง มีนกกระจอกเทศ ม้าลายไม่ชัดนะนนม้าลาย แล้วก็ยีราฟเขาป้อนอาหารอยู่เมื่อกี้นะ ยีราฟก็เดินอยู่ไกลๆด้วยนะ เนี่ยยีราฟเดินอยู่ หลายตัวนะ อยู่โซนนู้นละ ยีราฟ
ไหม
นั่งอยู่
ปีใหม่
นี่เรามาพิงโซนแล้วนะ
อ๋อหมายความว่า
เนี่ยวัวแดง โดนโผล่มาดูอยู่ <laughs> อันนี้แมวดาว อันนี้แมวดาว แมวดาว ประเภทแบบ เนี่ยมีสองตัว อันนี้แมวดาว
เหมือนแมวเลย
นี่อันนี้เสือปลา หายากนิดนึง
ไหนไม่เห็นเห็นเลยอ่ะ
นู่นไง นอนอยู่ นอนอยู่นอนอยู่
อ๋อกระจกมันสะท้อนอ๋อเหมือนแมว
มีโซนแบบเสือตัวเล็กๆ เราจะไปต่อ อ่า นี่นะครับ เข้าออกทางนี้ตรงไปก็เป็นเซเว่นนะฮะ ถ้าเข้ามาเนี่ย ก็จะมีจุดจอดรถนะฮะ ตรงนี้มีห้องน้ำ ห้องน้ำชายหญิงก็เป็นโซนจอดรถเข้าก่อนเข้าก็มี อ่า ที่จอดรถนะฮะ เข้ามาก็มีจุดจอด จุดจอดรถหลายโซนนะฮะ เข้าไป ตรงไป เข้ามานะ ซื้อตั๋วเข้ามาขับรถตรงมา มีจุดจอดรถหลายจุดนะ มีร้านค้าให้กินอาหารนะครับ ตรงไปด้านหลังก็เป็นที่จอดรถ ถ้าเข้ามาจอดโซนนี้เนี่ย เข้าทางตรงนี้ด้านหน้าเลยนะ เข้าไปก็มีเซเว่นขวามือ ถ้าจะไปเช่ารถเนี่ย เราต้องตรงหน้าเซเว่นให้เลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเนี่ยมีรถกอล์ฟเนี่ย ก็จะมีจุดนี้ก็จะเป็นจุดรถสามล้อให้เช่า ถัดไปก็จะเป็นจุดรถกอล์ฟ รถไฟฟ้า ตรงชะนีฮะ จุดดูชะนี เนี่ยโถฉี่ของเขาเขียวเนี่ย พอฉี่ปุ๊บนะ ล้างมือตรงนี้เนี่ย ก็น้ำก็ออกนะฮะ นะ น้ำออก น้ำออกแล้วลงข้างล่างเลยล้างไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็เป็นการเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่สนุกดีนะครับ แม้ไม่ได้เดินเที่ยวทุกโซน ชมรอบการแสดงทุกโชว์ แต่การได้มาเที่ยวขับรถเที่ยวสวนสัตว์เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับเด็กน้อยได้เป็นอย่างดี กดติดตามและไปเที่ยวด้วยกันนะครับ